ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวสวนยางทุกท่านนะครับตอนนี้หกโมง พอดีเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้บ่าวโรจน์เข้ากรีดช่วงกลางคืนนะครับตีสาม เข้าสวนนะครับ เพราะว่าอยากจะเผชิญกับความหนาวนะครับ อากาศเมื่อคืนนี้ก่อนเข้าสวน นะครับ สิบ ห้าสิบหกองศานี่แหละฮะ <coughs> ตอนนี้ก็ ประมาณสิบแปดนะครับ ก็ถือว่าเย็น เย็นเลยแหละครับ ก็จะมาดูว่า ในช่วง เย็นๆเนี่ยมันจะมี อุปสรรคอะไรหรือเปล่าในการกรีดยางแต่ที่แน่ๆก็คือความหนาวนะครับผม หนาวแน่นอนนะครับ ความหนาวเยือกนะครับ เช้านี้เป็นเช้าที่หกนะครับสำหรับบาโรดนะครับมีดนี้ ช่วงนี้ก็จะสบายหน่อยก็ก็เรื่องเกี่ยวกับมันไม่ค่อยมี ปัญหาเรื่องโรค ที่จะเผชิญกับต้นยางนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความหนาวนะครับ แต่โรคต่างๆก็จะไม่ค่อยมี หรือจะไม่มีเลยนะครับ <coughs> หน้ายางของทุกคนก็จะ เนียนสวยนะครับจะไม่มีปัญหา อะไรนะครับจะขาวเนียนนะครับ จะสังเกตได้นะครับ วันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานนี้อีกนะครับตอนนี้สิบห้าองศานะครับ ครับกรีดช่วงหน้าหนาวก็ หน้ายาง ก็จะขาว ก็จะสะอาดกว่าหน้าฝนนะครับ การไหลก็จะ แต่ว่าถ้าอากาศเย็นมากๆเนี่ยก็ ก็มีผลกับการไหลเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเย็นสบายๆนี่ก็ไหลดีครับ ของบ่าวโรจน์นี่จะหนาวมากเลยนะครับเพราะ ปีนี้ เจ็ดจังหวัดในประเทศไทยจะมีอุณหภูมิที่หนาวมากนะครับรวมใน ในเจ็ดจังหวัดนั้นก็คือจังหวัดเลยนี่แหละครับ แต่ว่าหน้ายางจะสะอาดทุกๆไร่เลยทุกสวนนะครับ ตอนนี้ก็ จะสว่างแล้วนะครับ สว่างแล้ว เป็นเช้าที่หกนะครับ ก็อากาศเย็นครับวันนี้อากาศเย็นอยู่ เมื่อตอนที่บ่าวโรจลงสวนตีสามน่ะ สิบห้าองศาตอนนี้ คลายความเย็นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เป็นสิบแปดองศานะครับ กรีดยางช่วงนี้ก็สบายหน่อยเพราะว่า เราไม่ต้องกลัวกังวลหน้ายางนะครับ เพราะว่ามันจะใสสะอาด มันก็จะขาวสะอาดอย่างนี้นะครับ ทุกๆแปลง ถ้าเราไม่ได้มี สิ่งเจือปนมาทาหน้าทาอะไรมันก็จะทำให้ หน้ายางขาวนะครับสวยนะครับ สำหรับน้องใหม่ที่ เพิ่งฝึกกรีดก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าหน้ายางท่านจะสวยไม่สวยแต่ว่า ก็ พยายามอย่าให้เข้าอย่าให้บาด ก็เพียงพอครับ เพราะว่าหน้า หน้ายางช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันจะสวยทุก ทุกท่านนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มี เชื้อราหรือจะไม่มีอะไรมาเกาะหน้ายางนะครับ เราก็จะทำให้หน้ายางเราเนียนสวยขาวนะครับ ไม่ดำเหมือนกับหน้าฝน อันนี้มันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าก็ ต้อง หมั่นฝึกกรีดบ่อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่แต่สำหรับ คนที่ชำนาญแล้วก็จะรู้ทักษะเทคนิคดีนะครับ วิธีกรีดก็อย่างที่หลายๆท่าน เคยเห็น นะครับ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่ยากนะครับต้องแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆก็ ดูตัวอย่างหลายๆช่องหลายๆท่านโดยเฉพาะ คนที่ไม่ได้ทำทำช่อง YouTube นี่ก็กรีดเก่งเยอะมากนะครับ อย่างในชุมชนที่บ่าวโรจน์อยู่เนี่ย มีคนที่กรีดเก่งกรีดเก่ง ถือว่าเซียนเลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นอาจารย์ เป็นครูสำหรับบ่าวโรจน์หลายท่านทีเดียวนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วบ่าวโรจน์ก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ การดูแลบำรุงรักษาต้นยางแก้ไขปัญหาต้นยาง มีปัญหาจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ส่วนเรื่องกรีดนั้นก็ ก็ เรียนรู้ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ ก็แล้วกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับเนาะ ก็จะสังเกตว่าการกรีดยางช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะให้ปริมาณน้ำยางมากกว่า ปกติหน่อยนะครับก็ ในอากาศที่เย็นพอพอพอสมควรนะครับก็คือ อากาศที่ เหมาะสม ก็จะทำให้ได้ผลผลิต ค่อนข้างเยอะ นะครับ หน้ายางก็ จะก็จะสวยนะครับหน้า หน้ายางก็จะ ไม่ถึงกับขาววอกนะครับแต่ว่าก็ก็ถือกับว่าไม่ไม่มีอย่างเงี้ยร่องรอยของหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ มีดำๆนะครับ เนื่องจากฝนนำพาเชื้อโรคเชื้อราต่างๆมาให้กับต้นยาง นะครับแต่ช่วงนี้ก็ สบายใจหน่อยนะครับ การกรีดยางก็จะได้ผลผลิต เยอะขึ้น แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่อากาศ เย็น ที่เหมาะสมนะครับ อย่างบ้านบ่าวโรจน์ตอนนี้ ตีสามเวลาบ่าวโรจน์เข้าสวนตีสามนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สิบห้าองศา นะครับแต่ตอนนี้สว่างแล้วนะครับหกโมงเช้าอยู่ที่สิบแปดองศานะครับ เช้าที่หกนะครับ อันนี้ห้า ประมาณสองโลนะครับก้อนนี้ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนยางกับราคายางที่ลงเอาทุกวันทุกวันนะครับ ถึงแม้ว่า <coughs> น้ำยางเราจะได้ผลผลิตเยอะ แต่สิ่งที่ไม่ประกอบกับ ผลผลิตก็คือราคานี่แหละครับน่าเป็นห่วงมากตอนนี้ อยู่พื้นที่ของบ่าวโรจน์เนี่ยอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ คาดว่าน่าจะลงไปกว่านี้อีกเพราะว่าไม่มีใครมา ควบคุมไม่มีใครมาดูแลเลยนะครับตอนนี้ ก็เป็นไปตามกรรมตามเวรของเกษตรกรนะครับ ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณครับ